สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน สบายดียามสวยๆพี่น้อง เปิดภาพมา เบิ่งลูกชาย คือนอนคักแท้ ฮะ อ้าโธ่พูน โอ้ยท่านอนเจ้าหั่นนะ ไปใช้บ้านนี่ ก็ฮะ ฮะ นั่งใส่กระบอกคัก เอา เอา นั่งใส่กระบอกคัก นอนกินบ่ เสื้อผ้าพี่น้องเฮาก็ขึ้นมา มากองยังบ่ได้ไปแจกจ่ายเนาะ ของอันนะ ของฝากจากหลวงตาพี่น้องเพิ่นให้เอาไปแจกจ่ายเนาะ แจกให้คนทุกข์คนยากอะไรคนบ่มีอะไรเนาะ แต่เฮายังบ่ได้ไป หากะมาเนาะ ยังบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เสื้อผงเสื้อผ้า รายงานสภาพอากาศพี่น้อง มื้อนี้สีครึ้มๆเนาะ คือฝนสิตกนี่แหละ พายุเข้าอีกบ่หรือแนวใด มะม่วงก็เหลือสามลูก ต้นหมากมี่เฮาก็ตายเรียบร้อย ต้นหมากมี่หรือโอ๊ย ขนุน อุ้ย จังแม่นเพิ่นดื้อ อันนั้นสิเป็นลำมันเตรียมไว้ปลูกเนาะ ตัดภาพมาที่แหละพี่น้องเอ้ย อ้าว มาโชว์อีก
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคน
กำลังสิแกะกล่อง
ของฝาก
ของฝากจาก
หลวงตาพี่น้องเอ้ย
ทางฝั่งไทยเนาะ
มึงดู แถบกับแป้งนัว
ของอิหยังก็ของขวัญชิ้นใหญ่
แม่น ของขวัญชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่อันนี้ได้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเขียนชื่อไว้เนาะ บ่าวลาวพาเพลิน
ปาโต มึงดูราคานะ
1,800 บ่
ข่อยเพิ่งเห็นราคาได้เนี่ยนะ 1,800 เกือบ 2,000
นี่เด้ <laughs> โอ้โห เรียกมันกล้องครับ
เอาเบิ่ง อันนี้ นี่ เออ คักนะ
โอ้
ไอ้อีกอันหนึ่งสอง โอ้ย มาซี้หน้าข่อยอีก
เฮ้ย เฮ้ย
1,800
โอ้
แป้งนัวละ 300 320 พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ถุงละเท่าไหร่ก็ 3 โล 3 โลเนาะ แฟบก็ แฟบราคาเท่าไหร่
320
แฟบกระทงบักใหญ่พี่น้องเอ้ย จักว่าสิใช้ได้เป็นปีพุ้นบ่จัก <coughs> บ่ปีก็เกือบพุ้นแหละ ครึ่งปีพุ้นแหละ ครึ่งเดือน ครึ่งปี ถุงใหญ่อีหลี ข้อยว่าเจ้าสิแกะกล่องใหญ่พี้
ของใหญ่ของน้อยก็แกะด้วยกัน
โอ้ย หงายหลังลงหันกูสิหัวควันอยู่เด้
ลงมาครับลงมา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 โอ้ยโอ้ย
ดื้อดื้อพี่น้องเอ้ย
พี่มาแกะน้ำปอกนะ
ดื้อจนบ่มีบนเก็บเลยแหละ ของในเฮือนนี่เก็บบ่ได้เก็บแล้วก็ซะเก็บแล้วก็ซะ ใช่ว่าเป็นแนวนั้น ก็เราอยากรู้อยากเห็น พัดลม เครื่องใหญ่คือกันเนาะ อันนี้เท่าไหร่นี่นะ800 850อ๋อโธ่ มีแต่ของแพงๆเลย ของดีๆทั้งนั้นอ๋อ สัมพันลมมันนั่นสัมพันลมเขาซื้ออันมาให้รัฐบาลให้เด้ แต่ว่ามันของอัน บ่มี ยี่ห้อเขาซื้อมาของจีน
150 บาทเนาะ อ๋อแกะแกะสิว่าบ่ สิว่าแกะแกะ
ใช่ ใช่
อย่าป้าไปเห็นได้ข้อหักนะมั้งครับ
ยา
เอาหุ่นออกมาก่อน
โอ้ย คืออะไร
<laughs>
กันไกลในการไกลลงตาเลย
แม่นของมีคมเบิ่งเบิ่งลงมา
อืม อืมอืม
เรื่อง
ตัวนี้เอาไว้ใส่อยู่นอกเลย
เป็นเรื่องปกติพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยดื้อเด็กน้อยผู้ชายเนาะเอื้อยไปโรงเรียนเนี่ยก็เลยแบบ ทำจักหน่อย
แม่นดื้อเกินมาข่อย เมื่อย แต่ละมื้อละเว้นบ่ได้แม่นสินั่งอยู่ซื่อๆ
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งพอสิเบิ่งพัดลมมันราคา1,800เบิ่ง มันสิเป่าเย็นส่ำใดเบิ่ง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 
หันมาสิ
สีหยังเจ้าวะ
สีฟ้า อ่ะบ่แม่น
สีฟ้า
เออฟ้าทะเล
เบิ่งเบิ่งมาหาเบิ่งเอาตัวใดออกก่อนเบิ่ง
อันนั้นสีฟ้าแก่บ่บ้านเฮาเอิ้น <laughs> อันนั้นสีฟ้านี่สีฟ้าทะเลบ่ สิประมาณนี้บ่หรือแนวใด เอิ้นถือบ่หรือเอิ้นผิด
อ๋อ
แต่บ้านเฮาเอิ้นฟ้าทะเล
บอลใส่ขาตั้งมันเนาะนี่เนาะ
อืม
สิประกอบกับมัน ประกอบร่องโอ้ยหนักอีเลยตัวนี้
โอ้จะเบิ่งราคานั่นกว่า 1,800
กระปากกระปาก
ยังบ่เคยใส่จักเทื่อ
กระปากกระปาก
ยังบ่เคยใส่ก็ยังบ่เคยมีเนาะ
แม่น
ยังบ่เคยมีจักเทื่อพี่น้องเอ้ย พัดลมใหญ่ขนาดนี้ มีแต่ให้ได้พัดลมฮะ
ปากกระปาก
ยาเอ้ยรอน
บักทำไปเหยียบใบพัดฮะเรียบร้อยได้ลูก เจ้านี่
งานเข่าเลยได้ฮะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพอสิแกะนี่เบิ่ง ตั้งไว้อะไร ตั้งไว้แล้วมาเบิ่งน้ำกันนี่คัดสอนเรียบร้อยได้นี่ผู้เดียวนี่ มันหักรถได้นี่มันเหยียบเรียบร้อยใบพัดแห่งมีอันเดียวสักนี่
สิไปหาซื้อใช่อีกแล้ว
ว้าว อันนี้ว้าวบังคับลูกมา ว้าวบ่ลูกบ่
ว้าวมันว่ามันสิเย็นคักแล้ว
ว้าวเอาลูกเอานี่เอาไปเล่นกับเจ้าตัวน่ะ
ว้าว เจ้าคือมาตื่นเต้นกับหมู่แท้
ว้าวเบิ่งพอสิประกอบนี่
สบายดีเนาะ
ปาดโธ
บ่นี่บ่นี่นี่โอ้ยนอนเย็นสบายลูกบัด
สำแอร์ตัวหนึ่งแล้วพันเนี่ย
อันมันดึงขึ้นได้แล้วอ่ะนี่บ่
ได้
ปั๊บเออหักแล้วซะ เอาไว้หัก
ได้เบิ่ง เอา เด้
นี่ เดี๋ยวสูงบ่เรือต่ำ
ยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้
เอ้าอันนี้คือหน่อยเนาะเออมันยังบ่ได้ใส่อันนี้เนาะ
ยังไงก็ได้
ใส่
และ เบิ่งต้องเฝ้าประกอบพี่น้องเลยกษัตริย์ลูกไทย
พังก่อน
ที่พังก่อน
พักอะไร ลงตามันสีงาม
นี่นะว่าสายไฟมันเอาเข้าลงเลยเนาะ
มันก็นี่สดในนี้
นี่ก็
เออ คนบอกมีพัดลมใหญ่ จบอันนี้มีกดเขา
ก็ระบบข้างนะ
เบิ่งบ่
ตัวนี้คือรุดลงตัด ตัวนี้ ฮอดเบอร์ที่8เนาะ
ตอนเย็น โอ้ถึงวังห้อยวงยานคือขัดแล้วทำมือ อย่าเห็ดของแม่ฮักได้ ไปมันนะ
เอ๊ะมันเอาออกมาให้ คือบอกขาว่า
เบิ่งจะใส่บ่ถือหรอก เบิ่ง นี่ นี่สิเขา
แล้วหรอ
โอเคเอาใส่แบบนี้ มามาละมาลูก หนาเด่นเลยหนาแพ้เลยแพ้เป็นเลยในหนานะ
จะไม่ผ่านออกแล้วเนี่ย เบิ้ง
เอาลูก
เดี๋ยว อย่าพลาด เมื่ออย่าพลาดหมดลูกอย่าพลาดหมดลูกโอ้ยกู สิบ่ได้เปิดซะแหละเนาะสิได้ฮักก่อนซะแหละเนาะ
อ่า อ่า
กูสิบ่ได้เปิดสิบ่ได้เป่าสิบ่ได้ร้องให้ FC เบิ่งซะเนาะบักทำลูกสิจัดการก่อนซะละเนาะบักมาลูกมัน ล็อกคอมันไว้
เอาใส่เอาใส่
ล็อกคอมันไว้ก่อน
เอาใส่ โอ้ บ่ต้องสุกอันนี้มา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แน่นนาเลยเนาะเออ ของมีนี่ยี่ห้อมันหลคักแล้วนะอีหยังก็
ต้องเปิดแอร์แล้วขนาดนี้
อีหยังก็คาตาลิใช่ป่ะ
อาตาริ
อาตาลิ
ออกเป็นตาอยากหัวราคาตาริ
คาตา โอ้ยได้กันไกลแล้วมันสินั่นเจ้าเลยเนาะคือไปปะให้นั่นนั่นเลย
จักเอาในใส่มาเลย
เจ้าแล้วแปลว่าใส่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปะอ่ะ อย่าเห็ดลูกอย่าเห็ดอย่าพลาดอย่าพลาด
เอา
เออมันมีตัวหลอกของมันนอนเนาะ
เออมีตลก
นี่ โอ้ สะโพก ก็ต้องเอามันขึ้น เอาก่อน
ได้แล้วบ่ อ่ะลองมานี่
เบิ่งบานมาห้ามลูกมึงเป็นอะไรเปิดก่อนดูเปิดก่อน
อันนี้มันแห้งเปิดแล้ว พูด
ปาโตใหญ่กว่าของมันหลายตะวันเนาะ
อย่า ไว้ของอีลาตะวันฉันตัวนี้
ดูเด้อ
มันสิมนก่อนมันเห็ดนี่แหละแนวนี้นะ โอ้
อาติจัก อาติจัก เอ้าปูวัน
เอาเข้าไปผัดเอา
เอามันหมุนเลยยังออกเด้อบัด
<coughs> เข้าไปผัดอยู่ห้องวันนี้นะคักอะลิ ยิ้มเสร็จแล้วได้
บอกเด้อมันหมุนละบัดเบอร์ยังแน่
บายเย็นอะลิ เบอร์3
เบอร์ 3 บอก
ปาทุก ของจุดปิวเลย คักแล้ว
นางนี่เปเปอร์อยู่ลูกชายกันเลย
ถือใจ
เย็นเบาครับ
เราคือเย็นคักแท้หมอวะ
เย็นขาดว่า
ของกันที่หกพี่น้องยังบริเมียนยังบริอันนั้น
เหลือตัวหนึ่งสาย
เนาะ อันนี้บ่ภาพประกอบก็ได้ เก็บไว้ก่อน
เออลองเลยลองคือกัน
อยากลองอยากเบิ่งความเย็น เจ้าว่าซ้ำแอร์เราปะจัก
ลอง
เราไปทางในห้องเลยว่าอยากเปิดเลยได้
โอ้นั่งแง่ตลอดตลอดคุณย่ามามาพี่ลูกย่ามามาไก่
มันบ่เคยเห็นนะมันคือเย็นคักใช่ไหมนะ
โอ้ย
เจอ
ถือใจบักมามึงเลย ว่าอายว่าใช่
ลาเร็วลาป้าลุงเร็วพอ
อันนี้คือที่สุดเลยเนาะ
แมน
อ่ะโอเคพี่น้องเลย ปิดก่อนว่าพัดลมเนี่ย
บ่อยากปิดก็ได้
ขอบคุณขอบคุณเนาะขอบพระคุณหลายๆทาง หลวงตาเพิ่นนี่แหละเนาะที่ว่า เมตตาพี่น้องเลยเมตตาอะไรกัน เมตตาแหละเมตตากรุณาเนาะ
เมตตา แม่น
บ่าวลาวพาเพลินแล้วก็ครอบครัวเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อครับหลวงตาเด้อให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเนาะ เสื้อผ้าหน้าแพร่น่ะก็แมน แล้วก็
แคบ
แผบกับแป้งนวลนี่ก็แมน
พัดลมสองเครื่องเนาะ
พัดลมสองเครื่องรอบนึง
แป้งนัวทงหนึ่ง
แล้วก็ มีหมอนลูกสาวอีกใบหนึ่งเนาะ
หมอนขาง
หมอนขา
ขนมทงหนึ่งเด้นะขนมทงหนึ่งหักเบิดแล้ว
ขนมถุงหนึ่งมันก็หลายอย่างอยู่แหละเนาะในรวมๆแล้วก็หลายอย่างอยู่ที่เพิ่นให้มานี่ก็ อันนี้ก็ เป็นรอบที่เท่าไรแหละ
ที่สามที่สี่บ่
ที่ 3ที่4แหละจนจำบ่ได้เลยพี่น้องเลยเนาะ
<laughs>
มันหลาย <laughs> เนาะโอเคเด้อขอบคุณหลายๆเนาะที่คอย support แล้วก็ช่วยเหลือ support ช่วยเหลือแล้วก็ นี่แหละจะเป็นเครื่องใช้ของกินก็คือตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยบรรเทาไปอีกหลาย
แม่น
หลายเดือนเติบ เนาะ ประหยัดค่าใช้จ่ายลง
ประหยัดค่าใช้จ่ายลงหลาย เพราะว่าของเฮามันต้องใช้ต้องอันนั้นได้อันเนี้ย
โดย ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้งเบิร์ดสุขุสุคนเนาะแล้วก็ขอบคุณทางกัน FC เบิร์ดสุขุสุคนแล้วก็ ถ้าว่าเจ้าของเสื้อผ้าหน้าแพทย์ที่เบิ่งอยู่นี่ก็เนาะขอบคุณอนุโมทนาบุญนำกันเนาะเพราะว่าจะไปแจกจ่ายคนที่ว่าเพิ่น
บ่มี
บ่มีใส่อะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้อง เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเอาสบายดีสบายดี